วัสดีพี่น้อง เจ้าว่าข่อยสิมาลื้อหยังฮู้บ่ เจ้าว่าข่อยสิมาลื้อหยังข่อยสั่งมาหลายก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าข่อยจำบ่ได้ว่าก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้าง ก็เลยจะมาลื้อ ออก เพื่อจะได้กินถูกก็ค่อยมีอีหยังแน่ คือคือว่าคือคือว่า มีอีหยังแน่สิได้สิได้นะจ๊ะ คือคือว่าปลาหมึกปลาหมึกคือคือว่าปลาหมึกอยู่นี่ สั่งมาเยอะแต่จำไม่ได้ อะ คือคือว่าคือคือว่า หลายหลายก็ชื่ออะไรพี่น้องเอ้ย อันนี้มันเป็น ผักขี้เหล็ก เอาไว้ด้วยกันได้ผักขี้เหล็ก อืม ผักขี้เหล็กยังไม่ทันได้แกงมีหนังอยู่ มีเม็ดผัก เม็ดผักเอาไว้เพาะหน้าร้อนอีกจักบ่กี่เดือนก็ได้ บ่กี่อีกสองเดือนก็เริ่มเพาะได้แล้วก๋วยเตี๋ยว จะแยกเฉพาะก๋วยเตี๋ยว จะได้กินถูกนะคะ อันนี้ขี้เหล็กไว้ข้างล่าง ก๋วยเตี๋ยวเราเหลือก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้าง ขาดอีหยังเขาก็จะได้ซื้อมาเนาะ เราจะได้รู้จะได้รู้ เป็นก๋วยเป็นข้าวปุ้นอันนี้ มันจะได้แนมออก มีหยังแน่มีหยังแน่ อันนี้หน่อไม้หน่อไม้นี่กินแซ่บแซ่บเด้อแกงอ่อนอ่อนพี่น้องเนี่ย อ่อนดีดี แม่พัดมันนั่นพ่อใหญ่กินบักหลายหนึ่ง เออส่วนก๋วยเตี๋ยวหลายอยู่ไม่ต้องซื้อ ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวนะเส้นมันเส้นมันเส้นมันเยอะอยู่ อันนี้ก็ ปลาหมึก นี่หนังไม่หน่อยสีแกงขี้เหล็กเส้นหนังหนังไม่หน่อย ซื้อมาไว้มีสองถุง คือคือว่าคือคือว่าคือคือคือว่าปลาหมึก นี่กับปลาหมึกอันนี้กับปลาหมึกเดี๋ยวจะเอาไปใส่ช่องฟิตค่ะ เพราะว่า แม่น้อยทอดไปแล้วตุอันกระป๋องหนึ่งกินยังบ่หมด เนี่ย เนี่ยเอากัน เนี่ยกล่องไปนั่นเพราะว่าเดี๋ยวสิแพ็คใส่กล่องจะได้แยกประเภทประเภทประเภท คิดเอาว่าแขนจนเขาบ่ได้เอาหัวเอาหัวดันเข้าไป อันนี้มันนั้นครั้งสุดท้ายที่สั่ง จะบอกว่าที่สั่งมาทั้งหมดแต่ถูกใจมังกรคู่อันดับแรก ได้ของก๋วยเตี๋ยวนะแต่ว่าไม่ใช่ว่ายี่ห้ออื่นไม่อร่อยอร่อยแต่มันอร่อยที่แตกต่าง โอเคเนาะความแสบไม่อะไรก็บอกแล้วว่า ปากไผ่ปากเรา ความแซ่บ มันจะไม่เท่ากันนะ หมดยัง ก็ฉันจะได้ รู้ว่าฉันจะต้องสต็อกอะไรไหม โอ้ยโอ้ยติดพุงโอ้โอ้ เนาะ ยับกันแป๊บนึงมันสะท้อนแสงพี่น้องเพราะว่าแสงตรงหน้าต่างมันมาเนาะ มันก็สิสะท้อนแสงไม่น่าก็ต้องยอบ ไปล้างมาขึ้นก่อน โอ้ย ใส่กางเกงอยู่นะคะ ไม่ได้โป้นะ เนี่ยชอบสุดเลยเนี่ย ชอบสุดเลยก็คือหมาม่า เอ้ยไม่ใช่ ก๋วยเตี๋ยวแห้งของวุ้นเส้น แต่มังกรคู่ส่วนอันนี้นี่มาม่าก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก เส้นเล็ก อันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน อันนี้เป็นแพ็คอยู่แล้วยังไม่ต้องแกะ อันนี้ยังไม่ทันได้ซิมเส้นเล็กแต่ว่าซิมวุ้นเส้นแซ่บเข้มข้น บอกเลยว่าเข้มข้น สะใจมาก แต่ว่ารสปาก ความอร่อยของคนจะไม่เท่ากันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ความแซ่บของพี่น้องก็จะไม่เท่ากันเนาะ ข่อยจะขอจัดระบบระเบียบของข่อยก่อน เวลาข่อยจะกินเราก็จะได้หู้พี่น้อง ค่อยรู้ว่าค่อยมีเยอะแต่ค่อยไม่รู้ว่าค่อยมีเยอะอะไรมั่ง นี่เด้ข่อยจะขอจัดมันเขาตีเขาข้าง เวลากินเขาก็จะได้หู้ว่าเออ ตอนนี้ตรูมีอะไรแหน่ ย่ามอยากมันก็อยากอยู่ดอกแต่ว่าเรื่องเทือมันหลายหลาย <laughs> ไม่รู้ว่าจะกินยังไง อันนี้นะ เลอรสแห้ง อันนี้เส้นหมี่ เดี๋ยวดูก่อนนะเลอรสเรามีกี่อัน เลอรสเรามีแห้ง แล้วก็เส้นหมี่ แล้วก็ ที่ไปยังละสามนะเออเส้นมีสาม บ่สามแล้วตาย มันเยอะอยู่ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือรส แบบแห้ง จัดเป็นหมวดเป็นหมวดไว้ไว้แล้วอยากกินจะได้ยิบถือพี่น้องไม่ได้เนาะ นั่นเพื่อหิวเป็นขึ้นไม่หน่อยบ่นั่นเพื่อหิวเปิดตู้ขึ้นมาเอ้าอันนี้ก็มีอันนั้นก็มีสรุปแล้ว บ่รู้สิกินหยังดี จัดสตองสิก็จะได้รู้ว่าเออเขากินอันนี้ไปแล้วมันเหลืออันนี้เนาะสูตรแห้ง ก็จะเป็นเลือรสอยู่นี่นี่ ต่อปากก็แซ่บเด้อ ต่อปากก็เข้มข้นแต่ว่าแม่น้อยว่าเป็นหยังเขาเจ้าเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวนะเขาเจ้าจังเฮ็ดมาแบบ ออก คนไทยติดกินหวานเนาะขนาดแม่น้อยเป็นคนกินหวานอยู่แต่ว่าแม่น้อยกินอันนี้ไม่ได้เพราะมันหวานอยู่ หรือว่าคนไทยติดกินหวานแต่ว่าถ้าคนไทยติดกินหวานมันก็ใช่อยู่นะพี่น้องแต่มันก็ไม่ได้ประมาณนั้นเนาะอันนี้ก๋วยเตี๋ยวเลือดเส้นเล็ก ก๋วยเตี๋ยวเลือดเส้นเล็ก แม่หนีไม่แล้วเปิดกินยังบ่หมด ฉะนั้นสต็อกตัวนี้ยังบ่ได้แกะโอ้ยโอ้ยโอ้ย สงสารข่อยบ่ อันนี้สต็อกตัวนี้ยังบ่ได้แกะตัวนี้จะเป็นข้าวปุ้นค่ะมื้อนี้ว่าสิกินข้าวปุ้นให้พี่น้องเบิ่ง ผัดดัน ข้าวมันเหลือหน่อยนึงมันสิบูดแล้วก็เลยกินข้าวมันหมด เหลือขนมจีนน้ำเงี้ยวเนี่ย ขนมจีนน้ำเงี้ยวขนมน้ำน้ำจีนขนมจีนน้ำยาป่าอย่างละสอง แล้วก็มีตีนไก่ซื้อมายังอยู่ในช่องฟิตโอ้นั่งอยู่ในหลังบ้าน เดี๋ยวสิเอามา เฮ็ดนะคะ ตัดตีนแล้วก็สิต้มแล้วก็สิแบ่ง เวลาเขากินซุปนี้มันจะได้ง่ายค่ะพ่อแม่สต็อกของเนาะ นี่ถ้าจังสี่เวลาแม่น้อยหยิบแม่น้อยก็จะได้ฮู้ถ้าแม่น้อยบ่จัดจังสี่แม่น้อย แม่น้อยเป็นคนกินเองแหละแล้วก็ก็หาบ่เห็นเองเออมันเป็นจังซั่น แล้วก็เวลาสิกินก็กูมีอย่างแน่ว่าลืมไปลืมมาแล้วแตกสะเบิดระบบเป็นระบบระเบียบบัดนี้ก็สิมาจัดระเบียบของตรงนี้ได้บัดนี้ มาจัดระเบียบทางนี้ได้บัดนี้เอาปลาแห้งเข้ามาในตู้บัดนี้ เพราะว่า พวกเส้นนี้มันจะกินง่ายเนาะ ปลาแห้งประกอบเอาไว้ทางนี้ นี่ เราก็มีนะนี่เราก็มีปลาวงนะ ปลาวงเราก็มีเดี๋ยวเราจะไปใส่ช่องฟรีซ เพราะว่าของแห้งถ้าเราไม่ได้กินเราจะเก็บไว้เป็นปีเราก็จะเก็บแบบนี้นะ เออนี่เฉาก๊วยเหลือกระป๋องนึง เห็นไหมถ้ามาค้นมันก็จะรู้ว่ามันเหลืออะไรถ้าไม่มาค้นมันก็จะไม่รู้แล้วมันก็จะไม่ได้กินเพราะว่า มันเยอะ ก็จะเอา เส้นมาไว้ฝั่งนี้แล้วพ่อก็มานั่งบังตัวเองทำไมวะเนี่ย เออเนาะ ไม่สลาดนะ มุมนี้แหละวางได้เพราะว่าพ่อใหญ่ไม่มาวุ่น แล้วบ่มาอยู่มุมนี้ของข่อยนี่ละค่อยคนเดียว มุมนี้ก็จะเป็นของคุณนาย มุมขนมปลาแห้ง อันนี้ยังสิประหยัดเอานาฮ้อนเด้ออันเขาเขาเอิ้นหยังกับพี่น้องอัน ต้มโคล้งปลาแห้งเนาะ เก็บไว้นี่ก่อนแล้วเราก็จะเหลือนี่ค่ะเดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่ช่องฟรีซ เพราะว่าแม่น้อยทอดมื้อนั้นปลาหมึกอืมเขาเอิ้นหยังฮะ ปลาหมึกกระดองเนาะปลาหมึกกล้วยน่ะทอดไปสองห่อกินยังบ่หมดอยู่ในตู้เย็น ตอนแม่น้อยป่วยแห้งๆนะแม่น้อยแม่น้อยทอดแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้อันนี้นะแซ่บกินกับตำบักหุ่งแต่ว่าใส่ช่องฟรีซไว้ก่อนเขายังบ่นึกอยากนะจ๊ะ นี่แหละค่ะสต๊อก บ่จัดก็สิบ่เป็นระเบียบอืมพอจัดแล้วก็สิได้ฮู้ว่ามีหยังกินแน่เนาะใช่มันก็จะเข้าระเบียบเข้ามุมอย่างนี้ไง ของกินน่ะอยู่ที่ไหนก็ไม่อดตาย แต่ยังว่าตอนช่วงแม่น้อยป่วยน่ะ ป่วยหนักๆช่วงซึมเศร้ากำเริบแห้งๆนะโอ้ย ของที่ตุนไว้น่ะ โวบเลย <laughs> โวบบ้านเฮาเนาะภาษาอีสานอัน ช่วงวะบัดนี้มา งดซื้ออาหารก่อนจัก เดือนหนึ่งอย่าว่าสองมันสิผิดเดี๋ยวมันสิบาป <laughs> เดี๋ยวมันสิบาปคันสิตัวท่านผู้ชมว่าสิงดซื้ออาหารจักสองเดือน งดสั่งอาหารสักหนึ่งเดือนสิ โอ้ยพี่น้องเอ้ยมุมนี้มันเป็นมุมแคบพี่น้อง ขาสี่ขาห่างอยู่พี่ พี่ แต่ว่าบักพริกหมดกินแล้วเดี๋ยวสิได้อยู่บักพริกเดี๋ยวก่อน ว่าแล้วว่าก็สิเอาบักพริกออกมาจักหน่อย ตอนนี้นะเขาเปิดเครื่องทำความร้อนอย่างฮ้อนเลยตอนนี้เออเปิดให้ดีขนาดเลยเออ ฮ้อนคักฮ้อนจนออกฮ้อนพี่น้องปีนี้ตั้งแต่อยู่สวีเดนมาเนี่ยมีปีนี้เขาเปิดเครื่องทำร้อนอย่างแรง แต่ว่ามันก็ติดลบเนาะแต่ว่าสุปีมันก็ติดลบอยู่แต่ว่าเขาบ่เปิดหรือว่าเขาทำความสะอาดแล้วเขาเปลี่ยนสายนั่นนู่นนี่ใหม่เพราะว่าเขาซ่อม เขาซ่อมคอนโดเด้มื้อนั้นตอนนี้ก็กุญแจก็มาใหม่ค่ะจะเป็นกุญแจอัตโนมัติ ชาร์จแบตเตอรี่ในดอกของมันนะคะ เป็นเขาเอิ้นหยังวะมื้อนั้นเขาเอากุญแจมาส่งอิเล็กทรอนิกส์อีกสักอย่างนี่แหละเขาว่ากุญแจนะเวลาพวกเธอเปิดค่อยๆเปิดเด้อเพราะว่ากุญแจเนี่ยมันสิมีไฟฟ้าแบบว่าชาร์จแบตเตอรี่ของมันในโตมันสิเป็นประตูประตูไฟฟ้าเนาะ เวลาหากุญแจเสียบเข้าไปล่ะบิด กุญแจมันสิชาร์จกันเองว่าซั่น ปกติแล้วกุญแจอพาร์ตเมนต์เขาสิให้ ห้องละสามดอกเนาะ บ้านแม่น้อยก็ได้สามดอกวันนี้แม่น้อยตอนแม่น้อยป่วยนี่แหละแม่น้อยก็เลยบอกว่าเอาสิ ถ้าเขาเริ่มใส่กุญแจรุ่นใหม่ยามใดตอนเขากำลังแจกกุญแจค่ะและเดี๋ยวเดือนหน้าเขาสิเริ่มมาเปลี่ยนกุญแจบ้านนะคะ ตอนนี้เขาแจกลูกมันก่อนแม่มันเขาสิมาเปลี่ยนให้เดือนหน้าถ้ากุญแจแล้วเรียบร้อยแล้วเจ้าก็เอากุญแจไว้ให้ลูกเจ้าผู้ใดผู้หนึ่ง สิเป็นลูกสาวหรือลูกชายก็สร้างเอาไว้เขาดอกหนึ่งเทื่อเฮาเป็นหยังมานี่ หากเขาขึ้นมาเบิ่งเฮาก็สิเน่าแล้วได้เฒ่าว่าซั่นเพราะว่าประตูข้างหน้าน่ะข้างนอกน่ะข้างล่างน่ะ มันต้องมีกุญแจเปิดคือกัน ถ้าบ่มีกุญแจเปิดก็ต้องโทรขึ้นมาคันพวกเฮาโทรศัพท์มันฮ้าง แต่ว่าโทรศัพท์บ้านฮ้างแม่น้อยก็จัดการเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ อันบ่ต้องซ่อมแม่แม่น้อยบอกพ่อใหญ่ว่าต้องซ่อมดอกเดี๋ยวเจ้าได้ใช้โทรศัพท์ของเจ้าแล้วอันมือถือที่ข่อยซื้อให้แล้วเจ้าเป็นแล้วเจ้าคล่องแล้วก็ไปแจ้งยุติไปเลย แต่เดี๋ยวเฮาก็สิแจ้งไปที่ศูนย์ของอันคอนโดนะคะ ไปเฮาสิแจ้งไปที่ศูนย์คอนโดให้เขาอันเปิดระบบ เปิดกุญแจแต่ข้างล่างบ้านน่ะด้วยระบบอันมือถือของพวกเฮาเบอร์โทรศัพท์ของพวกเฮาแต่ว่าของแม่น้อยมีบ่มีแต่ว่าแม่น้อยลองเปิดแล้วมันเปิดบ่ได้ ก็ยังบ่ได้แจ้งอันยังบ่ได้แจ้งไปที่หน่วยควบคุมกุญแจ อัตโนมัติเนาะ พอดีแล้วเขาเปลี่ยนกุญแจดอกใหม่แล้วก็สิแจ้งเขาเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วให้เขาอั่นจัดการให้แม่น้อยเปิดทางมือถือได้ปกติแล้วถ้าจะขึ้นมาก็ต้องโทรเข้าบ้านน่ะนะมันยังสิเปิดได้เปิด เขาโทรขึ้นมือถือแล้วให้แม่น้อยกดนั่นมันให้กดหมายเลขห้าแต่แม่น้อยกดหมายเลขห้าแล้วมันบ่ทำงานค่ะเออ เดี๋ยวก็สิได้ใส่ เดี๋ยวค่อยว่าเรื่องกุญแจเดี๋ยวสินำมาเว้าให้สู่ฟังเนาะตอนนี้เนี่ยเอาปลาไปแช่ตู้ช่องฟรีซซะก่อนจ้า